สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้า เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเรานะคะ ทุกๆประเทศเลยนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ และก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ มายเลิฟ เจ อ่านนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆเนาะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ บอกเลยว่า มายเลิฟ เจ เจ จะเอาหุ้นมานะคะ มาฝากทุกคนเนาะ ก็เขาเรียกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้วางลิงก์ต่างๆในช่องของ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์นะคะ เพราะนั่นคือ นะคะ สิ่งอะไรที่มันไม่ถูกต้อง มายเลิฟ เจ เจ ไม่อยากให้วางเนาะ อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ เอาแนวทางมาฝากให้กับทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็คือ มายเลิฟ เจ เจ เป็นคนที่ชอบคำนวณตัวเลข ก็เลยอยากจะเอามาฝากทุกคนเพื่อเป็นแนวทางใครสำหรับใครที่ชอบลงทุนนะคะ นะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ไปสนับสนุนหรอกค่ะว่าคุณต้องทำยังไงยังไงนะคะ แค่แนวทางให้ทุกคนดูนะคะ มันเป็น วิ เขาเรียกอะไร ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทุกคนต้องรู้การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงเสมอ ไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกๆอย่างที่ลงทุนมีความเสี่ยงอยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ที่ดวงของเรา อยู่ที่วาสนาของเรานะคะ ว่าเรา จะลงทุนอะไร นะคะ ลงทุนแบบไหนเราถึงจะมีกำไร ลงทุนแบบไหนเราขาดทุน ก็อยู่ที่ตัวเรา แล้วเหนือสิ่งอื่นใดต้องรู้จักกำลังของเรา กำลังของตัวเองว่าตัวเองมี กำลังเท่าไหร่ที่จะไปลงทุน เกินกำลังเมื่อไหร่ ตัวเราเป็นทุกข์นะคะ อันนี้คือชัดเจนนะคะ ในข้อนี้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาให้มากๆนะคะ กำลังของเราทุนของเราเท่านั้นที่เราตัวตนของเราย่อมรู้ มายเลิฟ เจ เจ ไม่สามารถที่จะไปจับมือใครให้ไปจิ้มนะคะ รหัสของตัวเองออกไป ที่ไหนได้นะคะ ไม่สามารถจะไปดึงเอาเงินของท่านมาได้ ตัวตนของท่านเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะเป็นคนเลือกเองว่าท่านจะทำยังไงนะคะ คลิปนี้ก็เลยเอามาฝากนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ มายเลิฟ เจ เจ จะไม่โชว์แล้วกันนะคะ มายเลิฟ เจ เจ จะอ่านเนาะนะคะ สำหรับนะคะ หุ้นเช้านะคะ นิเคอิเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ให้นิเคอิก่อนแล้วกันเนาะ นิเคอิ ห้างเช้า นิเคอิเช้าเนาะ นิเคอิเช้าวันที่สิบห้านะคะ มายเลิฟเจเจ ให้เด่นเก้ารองศูนย์นะคะ ชุดวิน เก้าศูนย์เจ็ดหกสี่ นะคะ ก็สามตัวก็เจ็ดเก้าศูนย์เอาไปวินเองแล้วกันนะคะ มายเลิฟเจจะบอกเฉพาะตัวเด่นเนาะ เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ นะคะ วันนี้ก็แตกสามตัวตอนเช้าเนาะก็ดีใจด้วยนะคะ แต่บ่ายนี้หลุดเนาะ ส่วนบ่ายของ พรุ่งนี้นะคะ มายเลิฟเจ ให้เด่นสามรองห้าก็คือตัวใครชอบวิ่งรูดนะคะ ตัวรูดก็คือ สามนะคะ สามกับห้าเนาะชุดวินนะคะสามห้าเจ็ดสองศูนย์นะคะ สามตัวเจ็ดสามห้า นะคะ แล้วก็สามห้านั่นแหละค่ะเนาะ นี่คือ นี่เคอินะคะ มาต่อกันที่ห้างนะคะ ห้างเช้า ตัวเด่นวิ่งรูดหกศูนย์นะคะสามตัวก็คือแปดหกศูนย์ ชุดวินหกศูนย์แปดห้าสี่นะคะ ไม่ทันก็ stop แล้วก็จดเอานะคะ ทุกคนเนาะเพราะไม่เลิฟเจทำคลิปไม่ได้ไลฟ์สดเนาะทุกคนก็คงจะหยุดแล้วก็จดเอานะคะ สำหรับ เอฟ ซี เก่าใครที่ชอบลงทุนก็แล้วกันนะคะ ห้างบ่ายนะคะ เด่นวิ่งรูดเก้าแปดนะคะ ชุดวินก็คือเก้าแปดสองสามศูนย์ สองตัว เก้าแปด สามตัวก็สองเก้าแปดนะคะ อันนี้คือ หุ้นเช้านะคะ มาต่อที่หุ้น สายๆหน่อยก็คือลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ชุดวินนี้จะเป็นศูนย์แปดเจ็ด สองห้าหนึ่งนะคะ ตัวเด่นคือศูนย์แปดนะคะ สามตัวก็คือ เจ็ดศูนย์แปดนะคะ แล้วก็วิ่งรูดเนี่ยก็คือศูนย์แปดให้ระวังศูนย์เก้านะคะ อันนี้คือตัวระวังตัวกันเราเนาะ นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะสำหรับ ลาวสตาร์นะคะ ใครชอบก็ตามกำลังนะคะ มาต่อที่ฮานอยนะคะ วันนี้ฮานอย ฮานอย ก็จะแตกอยู่รอบหนึ่งนะคะ แตกสามตัวอยู่รอบหนึ่งก็คือ ฮานอยพิเศษเนาะ แตกสามตัวนะคะ แล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจก็คือ เข้านะคะ เข้าศูนย์ห้าแล้วก็รูดสอง สองตัวเด่นนะคะ ส่วน เอพิเศษก็เข้าตัวเด่นสามคือตัวรูดสามนะคะ แล้วก็เจาะสามตัวก็คือสามเจ็ดห้านะคะ แต่ว่า เขาออกห้าเจ็ดสามเนาะ ส่วนปกติและ วี ไอ พี นี่หลุดนะคะ เรามาดูของพรุ่งนี้นะคะสำหรับฮานอยเฉพาะกิจเนาะ เอ้ย เมื่อวานนี้ มายเลิฟเจเจ บอกแค่สามตัวกับสองตัวแล้วก็ตัว วินเนาะ แต่สำหรับอันนี้ มายเลิฟเจเจ ลืมไปว่าไม่ได้บอกส่วนอื่นเนาะ ไม่ได้บอกสามตัวส่วนอื่นนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจ ให้นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือเด่นวิ่งรูดห้ากับแปดนะคะ ตัวเด่นห้ารองแปดนะคะ สามตัว สองห้าแปดนะคะ ก็ชุดวิน ห้าแปดสอง ศูนย์สามเก้า สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะคะ มาต่อที่ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษตัวเด่นวิ่งรูดแปดกับห้านะคะสามตัวก็จะเป็น หกแปดห้านะคะ ชุดวินก็บอก แปดห้าหกหนึ่งเก้าสองนี่คือชุดวินนะคะ ฮานอยปกติค่ะ ชุดวินก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งหก เก้าศูนย์สี่นะคะเด่นวิ่งรูดเจ็ดหนึ่งนะคะตัวเด่นเจ็ดตัวรองหนึ่งเนาะ นะคะสามตัวก็จะเป็นหกเจ็ดหนึ่ง ก็เจ็ดหนึ่งนั่นแหละค่ะ มันก็จะมี ชุดวินให้ไปวินเอาเองแล้วกันนะคะเพราะว่า มายเลิฟ เจ จะบอกแค่ตัวเด่น เด่นนะคะแล้วก็ใครไปวิน ก็จะรู้ว่า ในสูตรมีกี่ตัวนะคะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะคะ ชุดวินก็จะเป็นเก้าสองสี่ สามแปดหนึ่งนะคะตัวเด่นวิ่งรูดเก้าและก็สองนะคะ ตัวเก้านี่คือตัวเด่นตัวสองตัวรองนะคะ สามตัวก็จะเป็นสี่เก้าสองนะคะแล้วก็เก้าสองนั่นแหละค่ะเนาะ ชุดวินก็บอกไปแล้วเนาะเก้าสองสี่ สามแปดหนึ่งนั่นแหละค่ะ อันนี้ มายเลิฟ เจ จับสี่ตัวให้นะคะ ก็คือแปดสี่เก้าสองนั่นแหละ มายเลิฟ เจ คือจับสี่ตัวให้ทุกหุ้นแหละค่ะ สำหรับ ฮานอยแต่ว่า มายเลิฟ เจ ก็ไม่ได้บอกไปให้ทุกคนไปวินเอาแล้วกันเนาะ นะคะสำหรับตัว ตัววินก็จะรู้ว่าในสูตรมีกี่ตัว ในสูตรนี้จะมีหกตัวทุกทุกทุกหุ้นนั่นแหละค่ะก็คือ ทุกรอบว่างั้นเถอะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ให้สี่รอบนะคะแต่นอยนี่ไม่รู้มีกี่รอบแต่ว่า มายเลิฟ เจ เจ คำนวณให้แค่นี้นะคะคือแค่แนวทางนะคะไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย และไม่สนับสนุนให้ใครมาวางลิงก์ใต้คลิปเพราะ มายเลิฟ เจ เจ พูดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับคนที่ชอบลงทุนเพราะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเพราะไม่มียานวิเศษค่ะไม่ได้อย่างรู้อนาคตเป็นแค่แนวทางเป็นแค่การคำนวณของ มายเลิฟ เจ เจ ให้ทุกคน เอาไปเป็นแนวทางแล้วก็ไปดูคนที่เขาเก่งๆนะคะเอาไปเปรียบเทียบกันเนาะเพราะ มายเลิฟ เจ ไม่ได้เก่งค่ะ แต่เอามาฝากคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะ ขอให้ทุกคนนะคะมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆไม่เจ็บไม่จนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ